สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับรายการ Street Hoop Official นะวันนี้เรามีกล่อง Mystery Box อีกแล้วเอ้ย
บ่อยเหลือเกิน
เดี๋ยวช่วงนี้มาบ่อยบอกแล้วว่า ตังตังเริ่มกลับมาแล้วนิดนึงเออแล้วก็หมดไปแล้วนะ ก็วันนี้นะครับเราจะมา Unboxing รองเท้าค่ายที่เราน่าจะยังไม่เคย น่าจะยังไม่เคยแกะเลยค่ายเนี้ยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าไม่ค่อยชอบดีไซน์เขาเท่าไหร่แต่ว่าก็ไปสะดุดตากับคอลเลกชันใหม่ๆในปีนี้นะ
ยังเลย
ก็เลยว่าโอเค จัดสักหน่อยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับกล่องอะไร รองเท้า
รองเท้า
อีกแล้ว
Adidas
อ๋อ Adidas อันนี้พูดเลยพูดเลยเหรอไม่ลุ้นเลยเหรอ
สำหรับ อ่ะ เดี๋ยวก็ดูรุ่นเอาเองแล้วกันอ่ะเอาเป็นว่าของ Adidas
อ่าโอเคโอเคแกะเลยดีกว่า แกะเลยแล้วกัน
โอเค
เออลุ้นอ่ะลุ้นลุ้นดูปกก็เดี๋ยวก็รู้
เอ อี ไหม
ทำเป็นลุ้นทำเป็นลุ้นเดี๋ยวดูปกก็รู้แล้ว
<coughs>
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
โอ้ คัตเตอร์คมคม
คมวันนี้คมกริบนะ ซื้อมาใหม่แล้วไม่คมก็ เอาไปทิ้ง แพ็คมาดีนะรอบนี้ยอมรับเลย อันนี้ ซื้อกับพี่เขานะครับ พี่เขารับหิ้วนะเออบอกก่อน ไม่ได้ซื้อกับ Adidas โดยตรง แต่พี่เขาก็รับหิ้วให้แหละพี่เขาใจดีมากเลยก็ขอขอบคุณพี่เขานะครับ ถือว่าขอบคุณเสร็จแล้วนะ <laughs> โอเคมีบิลนะฮะว่าซื้อไปเท่าไหร่ลดไปเท่าไหร่นะประมาณนี้โอเค เก็บ นะ บิลเก็บกล่องว้าอู้หู อืมปีนี้กล่องสี เทา อย่างนี้เลยเหรอโอ้
เทาแถบเงิน สวยๆใช่
แต่วัสดุกล่องจับดูแล้วมันสักๆนะ อาจจะเป็น
เออเว้ย
ไม่รู้ดิไม่เคยจับ
แปลกๆ บางๆนะแต่ว่า
ไม่เคยจับกล่องแบรนด์นี้สักเท่าไหร่
บางๆ อ่า
อ่าจริงๆเอาตรงอาดิดาสผมไม่ค่อยเล่นนะครับก็จับจับดูแล้วผิวมันเอาฟังเสียงที่สักๆนะ
สากๆดี
เออเอาโอเคก็ได้อยู่กล่องดีไซน์เขาเรียกว่ามินิมอลเรียบหรู
เรียบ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 
ไม่มีอะไรเลยลายเลย ดีทง detail กล่อง Harden เมื่อก่อนเท่กว่านี้เยอะนะเอาจริงๆถ้าเราเคยสังเกตเคยเห็นกันนะ
มีลาย ใช่ จะมีตาด้านข้าง เป็นตาฮาร์เดนเลย
ใช่จะมีตาอันนี้เหมือนเหมือน Harden จะไม่ใช่ลูกรักไปแล้วเออเออโอเคเปิดกล่องมาป๊าบ
อืม มีอะไรให้มามั่ง อ๋อนี่ไง
กระดาษ
มีพิมพ์ลายอยู่ข้างในนิดนึง
ไหนนี่ดูดิ
เนี่ยนิดนึง
อ๋อมีแค่นี้
กับลาย Adidas ครับ
นะ Harden กลายเป็น ลูกไม่น้อยเหรอ
<laughs>
อ่ะกุญแจกันไปหนึ่งคู่
อ๋อ หนึ่งข้างพอ
โอ้หนักนะน้ำหนักหลังจากที่จับรู้เลย
โอ้ย โอ้ย
มันเป็นรองเท้าที่มีน้ำหนัก
โอ้ย
โอ้หรือว่าเราไปจับรองเท้าเบามาหลายรุ่นวะ
เออ เราจับรองเท้าบอลมาเยอะดีกว่า
อ่าโอเค แกะมามีอะไรมาด้วยเนี่ย อ๋อดันดันส่งขอบรองเท้าขอบยาง
ตรงขอบรองเท้า
แล้วก็ลื้อกระดาษอ่ะคู่นี้มีกระดาษคู่นี้มีกระดาษ
อ่ะ พอถอดกระดาษออกน้ำหนักเป็นไง ดีขึ้นไหม ไม่เลยนะ
ไม่นะ อ่ะเดี๋ยวก็พอจับก็สัมผัสก็ได้รู้แล้วว่ามันหนักอะไรบ้าง
ขอหน่อย ขอหน่อย หนึ่ง ขอ
คุณก็รีบรื้อ insole เหลือเกินยังไม่ทันเล่าอะไรเลยอู้
ยังไม่รื้อคุณก็รีบ
อ๋อเอามามามา
รีบแล้วเกิน
ในแควกแควกในคุณมันสายแควกไง
เฮ้ย
เออเก็บกล่องไม่มีอะไรแล้วนะ detail
โอเค
นี่เอาไปซัด
โอเคโอเคโอเค อ่า
อยู่กับ Harden Volume แปด นะครับของ Adidas นะ มาแล้วรอบนี้ใครที่รอ
อืม
Adidas อยู่มาแล้วนะเราจะมาวิเคราะห์รองเท้าคู่นี้กันสัก้นิดนึงตอนแกะกล่องนะครับเออ
มาแล้วมาแล ว
ก็ดูโดยรวมแล้วผมว่าดีไซน์เขาคล้ายคลึงกับ Harden เจ็ด อยู่นะ ที่โดยเฉพาะส่วนเนี้ย
อืม ส่วนด้านหน้าใช่ไหมฮะ
ใช่หัวตัดเนี่ย
เขาเรียกอะไร toe box
toe box อ่ะ
toe box
โอ้ outrigger หน้าเท้าอ่า Adidas นี่มีเล่าก่อนว่ามันมีปัญหาเรื่องไซส์อยู่นานแล้วคู่นี้ผมก็ไม่ชัวร์นะว่ามันไซส์จะ over หรือว่าบีบซึ่งข้อมูลก็ไม่ได้มีให้ดูลองดูสักเท่าไหร่
แต่แต่มองมองผิวเผินนะคุณใส่ไซส์อะไรไปครับ
นะ ผมใส่ไซส์เก้าแล้วผมก็สั่งเก้าตรงไซส์มาเลยเพื่อที่จะได้คำตอบว่าคู่นี้มัน over หรือว่าบีบ
มันดูใหญ่มากเลยนะ
ก็ใช่ก็จริง
มันดูใหญ่มาก
เดี๋ยวก็รู้นะผมให้คำนี้ดีกว่า
เดี๋ยวรู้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 
คู่นี้ดีไซน์โดยรวมมันอวกาศเรียกว่า Adidas ปีนี้ทางคอลเลกชันนะครับมันอวกาศมากๆมันแบบเหมือนหลุดมาจาก ดาวอังคาร
เออเหมือนจะไปทัวร์ดาวอังคารดีกว่า
ไม่ว่าจะเป็น อ่า Harden Harden แปด ใช่ไหมแล้วก็ตัว Infinity ที่
เออ อ่ะ
อ่าปล่อยออกมาแล้วก็มี แพรยางที่ไม่อวกาศเหมือนหลุดคอลเลกชันไป
เอ อี
อ่าใช่ เอ อี เอ อีวันนะ
เอ อี เออี
เออีวัน
เอ อีวัน
นี่ก็รอก่อนแต่ว่าน่าจะจัดแหละแต่ว่าก็ต้องรอก่อน
โอ้
แล้วก็มี แดมแดมเก้าที่เพิ่งปล่อยรูปหลุดมาแล้วก็มีอ่าไอ้ดอนดอนชื่ออะไรนะ
อ่ะแดมเก้า ดอนอิชู
อ่าดอนอิชูที่
ดอนแวนมิเชล
ก็ปีนี้อยากจะบอกว่ารองเท้ามันของ Adidas อะคอลเลกชันธีมมันหลุดมาใกล้เคียงกันหมดเลย เปลี่ยนวัสดุนิดหน่อยแต่ดีไซน์คือคล้ายคลึงกันอยู่เด้อ นะผมก็เลยสับสนอยู่คู่นี้
โอ้โหน้ำหนัก
ข้างบนน่ะเบานะแต่ว่ามันไปหนักเคสของมันเนี่ย
ตรงเคสรอบ
เออ
ครอบตรงนี้ฮะ
เหมาะกับคนที่ใช้เท้าแบบเต็มเต็มเท้าผมว่า น่าจะ safe สุดๆอยู่ โดยความดีไซน์มันก็ เรียบๆนะแต่ว่าแปลก
แปลกแปลกจริง
เรียบเรียบแต่แปลก
เรียบแต่แปลก
ไม่รู้จะพูดยังไงแต่ว่าก็มีความคล้ายคลึง Harden เจ็ดอยู่มากอยู่พอสมควรนะครับ
โอ้โห
นะ
มันเหมือนเป็นถุงเท้าอีกชั้นหนึ่งเลยนะ
อืม เดี๋ยวลงล้วงมาจะเจออะไรบ้างมีงูเห่าอ่ะเอ้ยลืมลืมกาวยี่ห้อยี่ห้อแบรนด์นี้เป็นไงบ้าง
นิ่มๆ สดชื่นไหม
เออกลิ่นกาว Nike Adidas จะต่างกันจะดมดูสิ
สักซักฟอด ซักฟอด เออจริง
นะ
จริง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 
พิสูจน์กลิ่นกาวก่อนถ้าเป็น Adidas มันจะมีความเป็นน้ำหอมขึ้นมานิดนึงแต่ถ้าเป็นกาว
อ๋อ
Nike นี่ก็คือคือจะ
อ๋อ โอเค
แรงๆหน่อย ใช่ไหม กาว Adidas มันจะอบอวนนิดนึงอ่ะ
อบอวนไม่เหมือนของ Nike
อืมถ้าเรามารีวิวกลิ่นรองเท้ากันแล้วนะครับกลิ่นกาวนะ
ถ้าของ Nike นี่กลิ่นจะแบบตีเลย
เออเราไปถึงเราไปถึงขั้นนั้นกันแล้วนะเออโอเคว่ากันเรื่องดีไซน์จบแล้วไม่มีอะไรเลยที่จะพูดถึงกับดีไซน์คู่นี้ด้วยความที่มันแปลกแต่เรียบนะแปลกจริงไม่มีโลโก้ Harden สักจุดหนึ่งไหม
หาก่อน
อ๋อมีมีเจอแล้วเจอแล้ว
หาก่อน อ๋อ
โอ้โหเป็นลูกเมียน้อยขนาดนี้เลยเหรอวะ Harden บักอ้วนเออ
ที่หิ้วรองเท้าเนาะ
ใช่ที่เดียวด้วย
เอาไว้ถือ เต้ๆไป แล้วรูร้อยเชือกอ่ะ มีนะครับ
มีอะไร
แอบไว้อยู่
จริงเหรอ
เออเขาแอบไว้
ไหนวะอ๋ออยู่รูร้อยเชือกเนี่ย
เออเขามีรูร้อยเชือก
อ๋อมีรูร้อยเพิ่มมาให้
เอาไว้ล็อกดาวน์เนาะแต่ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน
นะ อ่ะ โอเคทีนี้รองเท้าคู่นี้มันจะมีความซับซ้อนทางเทคโนโลยีอยู่พอสมควร
ใช่
เดี๋ยวเราไปเริ่มกันทีละจุดแล้วกัน
ครับ
เริ่มกันด้วย upper คุณแกง
upper อ่าพูดยังไงดี upper
ทีละส่วนไปเลยแล้วกันมันซับซ้อนอยู่
ใช่ใช่มันค่อนข้างซับซ้อนเอา toe box ที่ตรงด้านหน้าก่อนเป็นหนัง
อ่าเป็นไง
อ่ะสีดำตรงนี้
ตัวนี้นะ
เป็นหนังนะครับเป็นหนัง
ดึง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 
สัมผัสดีเลยนะสัมผัสดูพรีเมียมดีเป็นหนังดูพรีเมียมดีนะครับแล้วก็
ใช่
upper เอ่อส่วนส่วนด้านข้างเนาะจะเป็นเขาเรียกว่า อี วี เอ case เป็นเหมือนพลาสติก
อ่า
อี วี เอ
ตัวนี้
ซึ่งน้ำหนัก ผมว่าน้ำหนักน่าจะหรือมาจากบูธไม่รู้ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์แต่ อี วี เอ case ก็ก็น่าจะมีน้ำหนักอยู่พอสมควรไอ้ตรงสีส้มทั้งหมดนี้นะครับทั้งสองข้าง
ครับผม
เนาะ
ชั้นในมันปืออะไรแล้วนะ
ชั้นในมันจะเป็นเหมือน
ที่มันวางเป็นซอกก่อนจะครอบด้วยเคสอ่ะ
ก่อนจะครอบด้วยเคสอ่าในนี้เขาบอกว่าทำมาเหมือนอ่าเป็นทรงถุงรองเท้าอ่ะ เป็นถุงรองเท้าเอาไว้ใส่ให้พอดีกับ
เห็นไหมวะ เนี่ยคุณผู้ชม
ทรงเท้าเลย
อย่างที่คุณแกงบอกนะมันจะเป็นคล้ายๆกับซอกเข้าไป
ใช่เป็นซอกเหมือนแบบใส่ใส่ช่องเท้าเข้าไปเลยครับแล้วมันจะพอดี
นะครับ ไอ้รอง ไอ้รองเท้าจริงๆก็คืองงมากงงอยู่
ใช่
กับ Adidas รอบนี้
<laughs> ยังแบบแปลกๆแปลกใจอยู่
ตอนแรกตอนดูรูปมันไม่แปลกนะแต่พอจับ ไอ้มันแปลกจริงเว้ย
อ้าวแต่ผมมีคำถามนะเวลา
เอาว่ามา
ร้อยเชือกนี่ต้องผ่านตัวลังนี่ไหม
อันนี้เดี๋ยวเราก็รู้เพราะว่าตอนนี้เราแกะกล่องนะ
เออเออแต่เรา
มันไม่ผ่านเลยคุณจะผ่านได้ไงนี่มันก็คือ
ไม่ผ่านเหรอ
โอ้ advance อีกแล้วเพื่อนกู
ไม่ใช่ก็นี่ไง
นี่อย่างนี้เวลาใส่อะตระกูลตระกูลเนี่ยมันต้องง้างอย่างนี้ไอ้เกี้ยวไว้จับไว้เฉยไม่ต้องผ่านไม่ต้องผ่าน
แล้วเราจะรูร้อยเชือกอย่างนี้ยังไง
กดหน้าเท้าไปเลยดูเชือก
อ๋อกดหน้าเท้าไปเลยเหรอ
ใช่ใช่ เนี่ยเนี่ยคุณไม่เคยใส่แอนต้าเคทอมสัน
ไม่ชินไม่ชิน ไม่ชินเลย
นะ
เห็นแล้วแบบเอ๊ยยังไงวะ
แล้วก็มันจะมีแทยังสองที่ ลักษณะแบบเนี้ยแต่ว่าเหมือนแต่เราว่า
อ๋อ
จากที่จับนะเหมือนมันปรับแก้มานะ
อืม
ถ้าเป็นแทยังสองกับไอแอนต้าเคทอมสันสี่รู้สึกนะ
อ่ะฮะ
ซอกตรงเนี้ยมันจะหนาแล้วก็แน่นมากจะใส่รองเท้ายาก
อ๋อ
แบบยากจัด อันนี้คือทำมาให้มันหลวมๆไปเลยตั้งแต่แรกนะครับ แล้วก็มันจะได้ใส่ง่ายๆนะอันเนี้ยดึงมาแล้วก็ใส่ได้เลยโอ้
โอ้คือทรงรองเท้าดูใหญ่นะแต่ผมพอผมกดเข้าไปอ่ะ
คู่นี้ผมพูดเลยนะคุณแกงไม่เหมาะกับคุณเลย
มัน น่าจะระบายไม่ดีนะ
ระบายอากาศน่าจะเรียกได้ว่าถึงเข้าขั้น
วิกฤต
วิกฤตอ่ะไม่ยิ่งเหงื่อเยอะ ทุกคำที่ผ้านะคุณผู้ชมวัสดุของเขาข้างในคือผ้าทั้งหมดเลยนะ
คือมันเป็นเขาเรียกว่าซ็อกใส่เท้าโดยที่
ถ้าเปียกนี่คือชุ่มเลยนะ
โดยที่ไม่มีรูระบายเลยอ่ะเป็นผ้าล้วนๆเลย
ใช่ไม่เหมาะ ไม่เหมาะกับคนเหงื่อเยอะเลยนะครับรองเท้าคู่นี้เพราะว่าพอเหงื่อมันอมมากๆนะกลายเป็นผ้ามันจะเปื่อยนะครับถ้าตากไม่ดีทำความสะอาดไม่ดีหรือว่าปล่อยให้มันชื้นเนี่ยกลิ่นก็จะมาด้วย
ใช่กลิ่นมันก็จะแรง
อือ ระบายอากาศคู่นี้ค่อนข้างที่จะ ใช้คำพูดได้ไหม ค่อนข้างแย่แล้วกัน <laughs> นะก็เป็นการแกะ Adidas ครั้งแรกที่รู้สึกว่าเออมันมันมาไกลแล้วนะจาก
เออมันมาไกลจริง
จากรุ่นรองเท้ามาก่อน advance มาแบบโอ้ยอะไรวะเนี่ยก็อ่ะเดี๋ยวสรุปก่อน upper เราจะมีสองส่วนอ่ะสามส่วนแล้วกัน
อ่ะสามส่วนสามส่วน
สามส่วนก็จะมีอย่างที่แกบอกก็คือ toe box ด้านหน้า
ถั่วบอกด้านหน้าเป็นหนัง
ซอกรองเท้าด้านซอกรองเท้าซอกรองเท้า
ซ็อกรองเท้า
ด้านใน
ซ็อก <laughs> รองเท้าเป็นผ้าเหมือนผ้ายืดเนาะโอเค
นะครับ อ่าแล้วก็ ครอบมาด้วยวัสดุ
อี วี เอ เคส
อ่า อี วี เอ case นะครับเออซึ่งน้ำหนักพอสมควรเลยสำหรับ
ครับ
อี วี เอ case นี่
โอ้แต่
อ่า
แต่เท่าที่จับผมว่าหนักอันนั้นแน่เลยอ่าคุไอ cushion มัน
เดี๋ยว
เพราะว่ารู้สึกว่าถ่วงมากๆเลยนะ
เดี๋ยวจะเล่า cushion มันอีก
อ่าได้ได้ได้
อ่าได้โอเคทีนี้เราข้ามมาที่ lockdown support นะครับ
ล็อกดาวน์อืม
lockdown support คู่นี้ ผมยังไม่เจออะไรที่มันเป็นล็อกดาวน์เลยนะนอกจากเชือก
ล็อกดาวน์ก็เป็น
คู่นี้ออกไปทาง
ซ็อกอะ ซ็อก
low cut เลยนะ อ่ะถ้าเอาไอ้ผ้านี้ออกก็
ใช่ก็จะเป็น low cut อย่างนี้เลย
low ไหม
<laughs>
<laughs> ดู low ไหม
ถ้าไอ้ซ็อกไอ้ซ็อกที่ใส่เท้าออกอะ
เอาง่ายๆคือ ข้อเท้าคุณไม่มีอะไรเลยเนี่ย
ก็จะมีไอ้อะไรนะ heel counter ด้านหลังนุ่มนิ่ม
อันนี้ไม่เรียก heel counter
มันจะมีแค่ตัวนี้ใช่ไหมตัว
ไอ heel counter คือตรงนี้
นอก อ่าไอ้ตัวนอกเนาะ
นี่นี่นี่ที่มันครอบข้างหลัง
อ่า
นี่แต่ว่า heel counter รุ่นนี้มันจะต่างจากชาวบ้านเขาชาวบ้านเขาคือเขาจะสอดแผ่นอะไรข้างในใช่ไหม
อืม
อันนี้มึงเอาอะไรมาหุ้มจบจบกันไป
เป็นหุ้มเป็น
ไม่ต้องยุ่งกับมันเออแต่ว่าแข็งโป๊กเลยนะเอาดิ
อันเนี้ยแข็งแข็งจริง
เตะ เอาส้นตีนเตะเพื่อนนี่หัวแตกนะเออ
ก็คือไปเหยียบเท้าเพื่อนก็น่าจะ
คือมันหนักมากด้วย
ได้เรื่องอยู่
นะมันหนักตูดอะถ้าได้สัมผัสหนักตูดแน่ๆ
ใช
เพราะว่าน้ำหนักมัน่มากองอยู่ข้างหลัง แต่ว่ารองเท้าหนักๆมันจะแลกมาด้วยความที่แข็งแรงมั่นคงแล้วก็ support ได้ดีนะครับ
ผมว่าหนักไอ้ตัวยางนี้ด้วยนะสีดำ
ใช่ใช่ตัวอย่างที่ heel counter นี่แหละที่เอามาครอบเออวัสดุมันแปลกแปลกจริงงงไปหมดเจอรุ่นนี้เข้าไป
ยางอืม พรีเมียมไหม คิดว่าพรีเมียมไหม
ก็มันก็แปลกในในเพิ่มครับพูดยังไงวะคือเขาทำดีไซน์ใหม่อ่ะ
อ่า
มันก็มีความใหม่อ่ะแต่ว่าต้องไปดูกับการใช้งานอีกทีหนึ่งในตอน Performance นะ แปลกจริงเว้ย เป็น Harden แปดที่แปลกแปลก
โอ้โหแต่น้ำหนักมันใส่
แล้วก็รู้สึกว่ายังไม่มีใครได้ทำรีวิวคู่นี้ด้วย
รู้เลย
นะ
ภาษาไทยยังไม่มี
ก็อย่าว่าแต่ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษยังน้อยเลย มันก็เลย
<laughs> ใช่
หาข้อมูลได้ค่อนข้างยากนะครับ
อืม
ทีนี้อ่า lockdown support ก็อย่างที่บอกมันไม่ค่อยมีส่วนใดที่เราจะแกะออกมาได้เพราะจนกระทั่ง
ก็จะมีรูร้อยเชือกที่เพิ่มขึ้นมาเนาะกับไอ้
จะได้ใส่เออ
heel counter ด้านหลังนิดนึง
แต่รูเนี้ยผมว่ายังไงก็ต้องร้อยอยู่แล้วแหละ
ใช่เพราะให้มัน
เพราะไม่ใช่ไม่งั้นหน้าเท้าเราจะไม่มีอะไร support เลย
รัดข้อเท้าไง ใช่เดี๋ยวหน้าเท้าเราจะฟรีจนเกินไป
ฟรีเลยนะฟรีเลย
นะ สำหรับล็อกดาวน์
ก็ เราล็อกดาวน์จริงๆอีกอย่างว่าไม่อยู่เดี๋ยวขอไปใส่ก่อนแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าล็อกดาวน์เขาทำงานยังไง
อืม โอเค
นะครับต่อมาเราจะมาอยู่กันที่ cushion
cushion
cushion นี่จริงๆแล้วได้ปรับตัว Boost เป็นเทคโนโลยีใหม่นะเขาเคลมมาว่าเขาปรับเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ชื่อว่า
ใช่ Jet Boost
Full Length Jet Boost
full length Jet Boost
อ่า
เป็น Jet Boost ก็คือ full length ก็คือปูเต็มหน้าเท้า full length ก็คือเต็มเท้าไปเลยครับ
เราจะสังเกต cushion ของเขาได้
เต็มระบบตั้งแต่หน้าจนถึงหลังเลย
ตรงนี้นะ เออ cushion
โอ้ยแต่นิ่มมากเลย
ก็นิ่มอยู่
จิ้มจิ้มให้อารมณ์ใส่ Ultraboost ใส่อะไรอย่างนั้น เลย
Full Length Jet Boost จริงๆแล้วมันใส่มาในอ่า เอ อี วัน แล้วแต่ เอ อี วัน เราไม่ได้รีวิวนะครับตอนนี้ยังยังไม่ได้จับนะเพราะว่ารออยู่รออะไรเหรอรอมันลดราคา ความลับนางฟ้าเอออ่ะโอเค cushion เป็น Full Length Jet Boost นะครับแล้วก็จะมีเขาเรียกว่า shank plate ไม่แน่ใจว่าวัสดุคืออะไร
เนี่ยนะ
แต่น่าจะเป็นตัวช่วยดีดด้วยนิดนึงเพราะว่าจากที่ลองใส่มาตระกูล Adidas ผมเคยใส่ T-Max นะมันจะเป็นบูทบูทเนี่ยจะทำหน้าที่ซับแรงแต่ดีดน้อยเพราะฉะนั้นเขาจะต้องใส่แผ่นที่ช่วยให้รองเท้าดีดขึ้นมาตัวนี้น่าจะช่วยรองเท้าดีดได้เป็นอย่างดี นะครับ แล้วก็ตรง cushion เนี่ยมันมีกี่ส่วนนะคุณแกงรู้สึกว่ามันจะวางโฟมยังไงนะ
มันฟังมัน full length ไง full length ก็คือทั้งแผ่นเท้าทั้งหน้าเท้าทั้งหมด
เริ่มเริ่มติดเชื้อกูแล้วมันฟางมันฟาง
หลุดนิดนึง
มันวาง ไง
full full length ก็คือคำว่า full length อ่ะก็คือมันจะวางเต็มระบบครับตั้งแต่หน้าจนถึงหลังเลยก็คือเป็นแผ่นแผ่นเดียว
เอาวางเป็น วางเต็มเตียง อ่าวางเต็มเตียง
อะไร
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ส่งมาอย่างนี้
ลืมลืม insole แน่นไหมวะ
อ่ะลองดู อ๋อ insole ผมไปแอบดูมานิดนึง อ่ะถ้าคุณแกะได้ก็เดี๋ยวก็จะเห็นเลย มันจะมีการลื่นให้ด้วย
เอาใช่เนี่ยเอาอันว่าหน้าเท้ามันค่อนข้างแน่นผมไปดึงแล้วกัน
อ่า บางมากแล้วกันนะผมบอกไว้ก่อนว่ามันบางมาก
นี่เป็นอย่างนี้มีการลื่นมา
อ่าจะมีการลื่น
แต่ข้างหน้าข้างหน้ามันแน่นนะผมไม่กล้าดึงเอาจริงๆเพราะว่าดูจากผ้าจากอะไรมันบอบบางอยู่
อืม
มันแข็งแค่เคสมันนี่แหละ
โอ้แต่เคสแข็งจริง
นี่นะฮะ insole อ่าให้ดูแค่นี้พอข้างหน้ามันแน่นอยู่เออ
ค่อนข้างบางเลยอะคุณจับบางไหม ผมว่าบางกว่า
บางแต่ก็ยังมีความรู้สึกว่ามันแข็งแรงนะ
โอเค
นิ่มๆอยู่แต่ว่าก็บางอะแหละ
โอเค
ก็สรุปว่าบางอะแหละแต่ว่ามันมันก็ดูดี
โอเคโอเค โอเคโอเค
รู้มันนิ่มตรงที่มันเป็นการลื่นมั้ง
เออน่าจะใช่
เป็นปุ่มช่วยกดรับน้ำหนักอีกที
ใช่
อาจจะคิดมาแล้ว เอาว่าวิศวกรคิดมายังไงไม่รู้เดี๋ยวคนใส่คิดต่อให้
เขาคิด โอเคเขาคิดมาดีแหละแต่เราเนี่ยอีกเรื่องหนึ่ง
ว่า เราเนี่ย เราคือคนใส่นะเราคือ user จริงๆ
ใช่ เราคือผู้บริโภคท่านหนึ่ง
อย่างที่บอกว่าสปอนเซอร์คงไม่ถูกใจช่องนี้หรอก มันมันพูดตรงเกินไป มันไม่ได้เน้นขายของ อ่ะยังไงต่อสิ cushion หมดหรือยัง
หมดแล้ว
หมดแล้วอ่ะก็คือ
เป็น full length Jet Boost อย่างเดียวเลย
full length full length นี่เดี๋ยวต้องมาดูว่ามันจะตอบสนองยังไงนะครับกับ shank plate ตัวนี้ด้วยนะ
เหมือนแบบรุ่นก่อนๆมันจะเป็นอะไรนะ Lightstrike ผสมกับ Boost ไหม
อ่าใช่
หน้าเป็น Lightstrike หลังเป็น Boost อะไรเงี้ย
ซึ่งผมโคตรเกลียดเลย
อ่า
ไอ้ตรง Lightstrike ไอ้ Boost นี่เนี่ย จะผสมมันทำไมวะ
<laughs>
แล้ว Lightstrike ก็ใช่
เหยียบหน้าทีนึงเหยียบหลังทีนึง
Lightstrike มันจะดีดเออไอ้ Boost มันจะจะซับแล้วเอามาใส่ครึ่งครึ่งแล้วเข้าใจว่าน้ำหนักมันไม่
อ่า อ่า
balance ไหมน้ำหนักไอ้ข้างหลังอ่ะก็จะหนักชิบหาย
ใช่บูทหนักมาก
ไอ้ข้างหน้าก็เบาเกินก็กลายเป็นว่าผมใส่ไปหลายรุ่นแล้วนะไอ้ Lightstrike กับไอ้เนี่ยที่ว่าแบบเคยลอง Harden สาม
น่า
อ่าผมขายต่อคุณด้วย
ไม่ใช่
จำได้ <laughs> ผมอีหยังว่ากับมันมาก Lightstrike เนี่ยผม turn คุณแกงไปเลยนะคุณแกงก็รับจบไปตอนนั้นก็เป็นรองเท้าที่ลองมาดูว่าเดี๋ยวนะ full length Jet Boost เนี่ย
<laughs> เออจะเป็นยังไง
จะออกมาหน้าไหนเออเดี๋ยวรู้
อ่า โอ้ลืม traction
อ่านี่จะกำลังจะมา traction
อ่าโอเคโอเคโอเค
อ่าโอเคมา traction คุณผู้ชม
เอาไป traction ต่อเลย
traction คู่นี้
<laughs> กี่ส่วนวันนี้
อืมวันก่อน
สามส่วนแล้วกันนะ
วันก่อนเจอสามหกหนึ่งดีกีแยกส่วนเข้าไปพอเจอคู่นี้ก็ไปกูตึบเลย ปันแยกในแยกในแยกอีกที
อ่ะขอบข้างทั้งหมดดีกว่าเราขอบข้างทั้งหมดก่อนเป็น herringbone
ขอบข้างที่เป็น herringbone อยู่กึ่งหนึ่ง
อ่าใช่แล้วก็จะมี
อ่าดูดู
ข้างเท้าที่นิ้วก้อยนะครับจะเป็นลายวงกลม กับอ่าที่หน้าเท้าตรงนิ้วโป้งจะเป็นลายวงกลมแล้วก็ฝ่าเท้าอ่ะลายอะไรวะ <laughs> บอกผมที มันคือลายอะไร
เราใช้จินตนาการแป๊บนึง
อ่าโอเคเอามามามา ผมมองเป็นตัว
เป็นรูปตัว H อ่ะ
เออเอาโอเคตัว H
มองมอง ให้เข้าข้างพรีเซนเตอร์ไว้ก่อน
Harden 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 อ่า Harden
อ๋อที่ไม่ใส่โลโก้ที่ว่ามาใส่ตัว
เออ เออ
H ที่พื้นแทน
อ่าโอเคได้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 
อ๋อโอเค เขาคิดมาแล้วนะ ยีที่ผมบอกผมอยากคุยกับไอ้หมอนั่นมากเลย แบบมันจะได้คุยกันไงว่าเฮ้ยแล้วทำไมตรงนี้มันเป็นอย่างนี้อ่ะเพื่อน
โอ้ยอะไรวะเนี่ย มันคืออะไรวะเนี่ย
เออมันก็จะแปลกๆหน่อย นะครับก็ทีนี้เดี๋ยวมาแกะรายละเอียดก่อนว่า พื้นอย่างที่คุณแกงบอกขอบข้างเนี่ยเป็น herringbone ทั้งหมด
ใช่
ซึ่งเอาจริงๆมันก็บางนะ เป็นขอบข้างที่บางเป็น herringbone ที่ขอบจริงๆอ่ะ เอออ่านี่ขอบทั้งหมดอะนะ
อยู่ตรงขอบทั้งหมดนะครับ
เหมือน เหมือนคุณกด stroke ไว้เป็น herringbone อ่ะ เนี่ยเออแล้วก็ข้างในนะครับข้างในก็จะเป็นลายตัว H นะผมก็จินตนาการว่ามันเป็นตัว H แล้วกันผมก็มองไม่ออกหรอกนะครับแล้วก็ทรงบริเวณข้างเท้าก็จะเป็นวงกลมนะหน้าเท้านิ้วโป้งก็จะเป็นวงกลม ซึ่งยางเหนียวอยู่ พื้นค่อนข้างแข็งคู่นี้ ก็น่าจะลุยปูนมันอะ ดูจากวัสดุนะครับแต่ลุยปูนเนี่ยยังไงมันก็ไปอยู่แล้วนะแต่แค่ต้องดูว่ายางมันทนไม่ทนนะครับเออ ได้อยู่
แต่ลายเขาปักมาไม่ลึกเท่าไหร่นะ
หนืด ก็พอประมาณ
พอประมาณพอประมาณ
ลายวงกลมอะลึก
อ่าแต่ลายวงกลมลึกครับ
ใช่แต่ว่า
แต่ลาย herringbone อ่ะ
herringbone ไม่เท่าไหร่
บางบาง ไม่ลึกมากส่วนลายตัว H นี่ลึกลึกเลย
ตอนแรกคิดว่ามันเป็นวัสดุเดียวกับ อี วี เอ Case นะแต่ไม่ใช่มันก็เป็นยางของมันเลย
มันเป็นยางของมันเนาะ แปลกดีแปลกดี
ตอนแรก หลังๆนี่ Adidas ชอบเอาสามขีดไปซ่อนไว้ข้างหลัง
ใช
ในตระกูล
่
Harden เพราะว่าไปห่วงดีไซน์ข้างๆรองเท้าแต่จริง
อืม
Harden ใส่ขึ้นเท้านะ ค่อนข้างสวยเลยไม่ว่าจะเป็นสีอะไรก็แล้วแต่ Harden ใส่สวยหมดทำไมวะ
รองเท้าเขาเนาะ
อ๋อหรือว่าเขาหล่อ
รองเท้าเขารองเท้าเขา
ที่เขาเรานะ
อ่ะมีตา Adidas ที่หน้าเท้าให้นิดนึง
อ่านิดนึง
เท่
อ่าสำหรับ traction ก็โดยรวมประมาณนี้ ใครใครใส่แล้วมีความคิดเห็นเป็นยังไงเอามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ
ๆเอามาโม้ได้เลยนะ
ใช่เพราะเดี๋ยวมาอาจจะเป็นข้อมูลของเราที่จะเอาไปต่อยอดในตอน Performance Review นะ ซึ่งคู่นี้ก็ยังมีคำถามอีกมากมายสำหรับผมว่าอีหยังวะ
เออ
มันคือ Harden เจ็ดครึ่งหรือเปล่าเดี๋ยวเราก็รู้กัน
แปด
นะ
ศูนย์ศูนย์
เพราะว่า
ศ
เดี๋ยวมันมีน้องที่ใส่
ูนย์
Harden เจ็ดอยู่เดี๋ยวจะไปถามความรู้สึกเขาหน่อยแล้วก็มาดูกันว่าเทียบกันว่ากับ Harden แปดนี่จะเป็นยังไงเพราะผมดูทรงแล้วยังไงก็ Harden เจ็ดเนี่ย แค่เปลี่ยน อี วี เอ Case อ่ะ
อ่าแค่อัพพวกเอ่อขอบข้าง
อืม
อัพตัว
แต่ตัวที่น่าสนใจที่สุดในตระกูลนี้
upper
Adidas นะ
อืม
Dam เก้า
อ่าแดมเก้าแดมเก้า
เพราะว่า Dam นี่จะเป็น ตัวที่เรียกว่าไม่เหมือนชาวบ้านเขา
ใช่
อืมก็เดี๋ยวก็จะเล่าก่อน Adidas
เหมือนเหมือน เขาให้เป็นอย่างนี้ดีกว่าปีที่แล้วอ่ะแทยังสามไหมตัวท็อป
อันนี้กำลังจะเล่า
อ่าโอเคมามาว่ามาว่ามา
อ่าเดี๋ยวเราจะสรุปให้ฟัง Adidas ใน อ่าช่วงปีหลังๆที่พรีเซนเตอร์เขาเริ่มเยอะขึ้นนะนะ
อืม
เขาจะเปลี่ยนตัวท็อปทุกปีซึ่งเราจะเดาไม่ได้เลยว่าตัวท็อปของปีนี้จะไปออกที่ตัวไหน
อืม
บางปีเป็นแทยังบางปีเป็นดอน บางปีเป็นเดม
อ่าบางปีเป็นฮาร์เดนอ่า
บางปีมาออกฮาร์เดนแต่ปีแรกๆอ่ะมันเป็นตัวฮาร์เดนอยู่แล้วแล้วก็เดมเป็นตัวรองแต่พอได้เดโนเวนมากับแทยังมากลายเป็นว่าสลับกันแต่ส่วนใหญ่ดอนจะเป็นพระรองอยู่ตลอด
เหมือน อ่า
อ่าจะไม่ได้ขึ้นมา rank top เท่าไหร่แต่เดมแทยังแล้วก็ ฮาร์เดนจะสลับกันช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมา ซึ่งปีนี้เอาจริงๆมองไม่ออกนะเผลอๆเป็นแอนโทนีเอ็ดเวิร์ด
<laughs> เออเป็น เอ อี ไม่แน่
เดี๋ยวต้องดูแต่ว่าอ่า เอ อี วัน กับ Harden แปด ใช้เทคโนโลยีเดียวกัน
แสดงว่า full length jet boot เหมือนกัน
ถูกต้องแต่ว่าต้องไปดูพวกน้ำหนักกับวัสดุครอบนะว่าน้ำหนักพอพอกันไหม
อ่า โอ้โหแต่วัสดุครอบตัวนี้นี่
นะครับ
แข็งแรงมาก
แต่ดีไซน์ เอ อี วัน ก็สวยนะผมชอบดีไซน์เขาแต่มันยังแพงไปว่ะ
อืม ใช่
ไอ้จริงตัวนี้ก็แพงนะ
ราคายังสูงอยู่สูงอยู่
แต่ว่าคู่นี้ คู่นี้ดีไซน์ค่อนข้างดูดีผมก็เลยเอายอมเอาคู่นี้ก่อนนะครับเออก็คู่นี้ออกมาแล้วนะวางขายแล้วใครสนใจก็ไปกดไปตำ เออ
ไปตามกันได้นะครับ
ใช่
ในเว็บ Adidas ก็มี
แล้วก็ใส่แล้วเป็นยังไงเอามาเล่าให้เราฟังเพราะเดี๋ยวเราต้องเอาไปใส่ Performance Review อีกนะครับจัดเต็มจัดหนักมีคำถามอะไรสงสัยทิ้งคำถามไว้เลยได้ในช่องคอมเมนต์เดี๋ยวเราจะไปหาคำตอบให้คุณเอง ซึ่งเราก็มีคำถามเยอะมาก อีหยังวะ อีกแหละเหมือน จี ดี คัดสามอีกแหละ
ใช่
อีหยังวะ
เราต้องบอกว่าเราไม่ได้จับตระกูล Adidas มานานพอสมควรนะ
ปกติจับแต่ Nike ก็อีหยังวะอยู่แล้วนะเออนี่ต้องมาอีหยังวะกับ Adidas อีก
เออใช่ แล้วเรา ชอบไปแบรนด์จีนกันเพราะแบรนด์จีนเขาทำของมาค่อนข้าง
เอาจริงๆแบรนด์จีนทำมาเราไม่เคยมีคำถามคำว่าอีหยังวะเกิดขึ้นเลยเพราะเราเหมือนกับเราดูออกว่าเขาคิดอะไรมา
ดีเลย อ่าใช่ ใช่
แต่พอเป็นเทคโนโลยี gen ใหม่ๆเหมือน Nike เอา โฟม X
เออ
มาใส่กับรองเท้าบาสใช่ไหมเพิ่ม
อืม
X Plate
อืม
ใส่ตะข่าย
อืม
มันจะเป็นยังไงวะ
นั่นนะสิ
เออนี่คำถามเอออันนี้คือเขาปูการตลาดมาน่าสนใจ
ใช่
ยอมรับอ่ะโอเคแต่พอมาเจอ Adidas นี่ข้ามหลาย gen แล้วจนมาจับ
ใช่
gen นี้
นานมากๆนะที่เราไม่ได้เอา Adidas มา
จนมาเห็นวัสดุมาเห็นน้ำหนักมาเห็นอะไรมันอีอย่างว่าหนักกว่าเดิมอีกว่าแบบ
อืม
ในขณะที่ค่ายอื่นพยายามลดน้ำหนักรองเท้ากันทั้งหมด
<laughs> ใช่
Adidas ยังคงสเปคเดิมน้ำหนักรองเท้า
ฉันแข็งแรงอย่างนี้เหรอต้องบอกว่าฉันแข็งแรงนะอย่างนั้นเหรอ
ใช่ รู้สึกว่าเขาเคยลดน้ำหนักไปแล้วในเทยังนะแต่เทยังก็ยังหนักอยู่
รองเท้าฉันแข็งแรง อืม
ถ้าตามใดที่คุณยังใช้บูทอ่ะ
ยังให้กันนัก
มันก็หนักนะครับเพราะบูทเป็นรองเท้าโฟมที่มีน้ำหนักมากๆแต่ผมอยากอยากฝากฝากฝากแล้วกันฝากแบบไม่ไม่เอ่ยชื่อ
ไอ้หมอนั่นเหรอ
คุณไปดูค่ายที่มีมือสามแต้มที่ดีที่สุดในโลกนะ
อ่า
เขาใช้โฟมเหมือนกันแต่รองเท้าวัสดุเขาโคตรเบาแล้วก็ตอบสนองแรงมีแรงดีด
อ่า ใช่
แล้วก็ซับแรงได้โคตรดี ซึ่งน้ำหนักโคตรเบา
อืม
อืมอันนี้ก็ต้องไปคิดต่อกันนะครับอันนี้ยกตัวอย่างเปรียบเทียบเป็นเขาเรียกว่าข้อเปรียบเทียบให้เรานั่งถกกันเฉยๆมันก็เห็นเห็นชัดเจนนะว่าค่ายนั้นเขาก็ทำเป็นโฟมเหมือนกันนะ
ใช่เป็นโฟมแต่อาจจะอัดคนละแบบหรือชนิดโฟมต่างอะไรอย่างนั้นแหละ
ไม่รู้แต่นี่คือลังปลาที่เราคุ้นเคยนะครับ
อ่า
เออ
ลังปานี่มีมันนานมากๆนะตั้งแต่อู้กี่ปีแล้ว
ใช่บูท
บูธนี่นานมาก
<laughs> ใช้กันมา เออในขณะแต่ผมก็เข้าใจแหละเหมือน Nike ก็ยังใช้แอร์มาโดยตลอด
ๆใช่
ซึ่ง Adidas ก็มีบูทของเขา
ก็คือมีของดีประจำ
ประจำค่ายใช่
ประจำแบรนด์อ่าประจำค่าย
ใช่
นะ
ก็เป็นลังปลาที่เราเห็นได้เลยว่าเป็นลังปลาที่แท้จริง โอเค สำหรับ traction ทุกอย่างได้หมดแล้วดีไซน์หมดแล้วโดยรวมๆคู่นี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่ น่าหาคำตอบ โอ้โห
หากันสนุกแน่เลยดูทรง
มีแต่คำตอบมีมีแต่คำถามนะ
<laughs> มีแต่คำถาม
เออเพราะฉะนั้น รอแล้วกันนะรอใส่โอเคโดยรวมวันนี้ก็ถือว่ามันไม่ได้ว่าไม่ประทับใจนะแต่มันยังมี เครื่องหมาย question mark อยู่เต็มไปหมด
ใช่
ฝากใส่ให้ด้วย โอเคครับคุณผู้ชม จบไม่ลงอ่ะมันไม่มีคำพูดจะสรุปอ่ะ
จบไปลงแล้ว
มันแบบเอ้ยอะไรวะเนี่ยโอเคก็เป็นรองเท้าที่เอาขึ้นหน้าค้นหาแล้วกันเออเป็นปริศนาธรรมของเราในช่องนี้วันนี้ก็กลับแล้วก็ขอบคุณไปแบบงงๆนะวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามนะแล้วก็กดถูกใจเป็นกำลังใจคอมเมนต์พูดคุยกับเรานะเรายินดีมากๆที่จะได้ถกแล้วก็ได้เถียงกันกับทุกคนนะครับอ่ะวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนคุณผู้ชมนะสวัสดีครับ
<laughs> อืม สวัสดีครับ
งงยังงงอยู่กูก็ยังงงเลยกูปิดแล้วเหรอ
บ๊ายบาย
มัน
มันมี
มีอย่างว่าอยู่อีกอ่ะเออ
จุดนี้เพื่ออะไร
กูก็ไม่รู้เหมือนกันเพื่อน ตอนนี้กูไม่รู้อะไรเลยเนี่ยแต่ว่ากูต้องปิดกล้องแล้วแหละบ๊ายบาย
<laughs>